ก่อนวันนี้หน่อยละกันค่ะแม่น็อตมา final แล้ว
ก็ประกวดอ่าเวที Mister Night Diamond ของเราหรือ เค เอ็น ดี นะฮะความจริงเราน็อตนะฮะกับอ่าคุณมิลินนะฮะเราทำงานร่วมกันนะฮะจากการประกวดนี้ความจริงเนี่ยจัดประกวดมาตั้งแต่ประมาณกุมภาแล้วอะฮะแล้วก็คือรับสมัครแล้วก็เก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจนแบบมาเจอเรื่องของสถานการณ์โควิด
อืม
มันเลยทำให้เราหยุดไป
หยุดไปก่อนใช่ค่ะ
หยุดไปแบบชะงักไปยาวนานมากจนถึงว่าวันนี้มันก็เป็นแบบเลิกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเราอะไรเงี้ยนะลูกเนาะ
อา ค่ะ อะฮะใช่ค่ะแม่
ที่แบบว่าอ่ะ final สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ
อ่ะพี่มิลินล่ะคะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
พี่มิลินจ๊ะ
ค่ะเอ่อรู้สึกภูมิใจมากนะคะวันนี้แล้วก็คือเรารอคอยวันนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะผ่านวิกฤตหลายๆอย่างมาด้วยกันโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดแต่ว่าถึงตรงเนี้ยภูมิใจมากแล้วแล้วก็อยากจะรอผลประกวดแล้วค่ะตอน
อือหือ
เฮ้ย
นี้ค่ะ
อ่า
อย่างเปิ้ลนะคะ
โอ้โฮเปิ้ลก็รอเลยค่ะ
อ่าแอบเห็นผู้เข้าประกวดแอบเห็นผู้เข้าประกวดบ้างหรือยังวันนี้
<laughs> อะไรนะคะ
เห็นผู้เข้าประกวดบ้างหรือยัง
แอบเห็นแล้ว เดี๋ยวแอบเล ชำเลืองมองก่อน <chuckles>
ไม่แต่ความจริงเมเปิลเนี่ยคือด้วยด้วยความที่เราสนิทกันอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
เขาก็แล้วเขาจะคอยดูตลอดนะว่าการพัฒนาของเด็กแต่ละคนเป็นยังไง
เด็ก ๆเป็นยังไงใช่ค่ะก็คอยดูตลอดคอยดูตลอด
อะไรเงี้ยดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาจะคอย เหมือนให้คะแนน
ใช่ อา ให้คะแนนไว้แล้วในใจ
<laughs> อ่าฮะ
ใช่ค่ะ แต่ก็อยากรู้วันนี้ว่า
วันนี้
ใครจะเป็น the winner
ใครจะเป็น The Winner เค เอ็น ดี
อ่า
แน่นอนรับรองว่าต้องแซ่บ
อ่า
ต้องแซ่บเวทีนี้แซ่บไฟลุก
จริงๆวันนี้ จริงๆวันนี้สุดท้ายแล้วค่ะแม่น็อตเด็กแต่ละคนเขาก็รอเหมือนกันแล้วก็เห็นความตั้งใจเขาวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ความตั้งใจของเด็กคือดีมาก ตั้งตั้งใจมาก
อืม
แล้วก็คือไม่ใช่แค่แบบคนสองคนนะ ทุกคนหมดเลย ความจริงเนี่ย เค เอ็น ดี ของเราเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า คนด้วยกัน
ค่ะ
แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือบางคนไปเรียนต่อเมืองนอกทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยก็เหลือแค่
อืม
สิบสอง คน
อืม
ซึ่ง สิบสอง คนเนี่ยคือเขาเขารักกันเหมือนครอบครัวเลยอ่ะแล้วแบบไม่ว่าจะเรื่องของการซ้อมการอ่าทำกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเรารู้สึกเอาง่ายๆตอนที่เราทำแม็กซิมอะเนอะ
อืม ค่ะ
เด็กแม็กซิมรักกันยังไง
มันก็สามัคคีกันด้วย
ถูกต้องอันนี้เป็นรุ่นพี่เขาจะทราบเด็ก
ค่ะ
เค เอ็น ดี เด็กเดอะน็อตรักกันเช่นเดียวกันค่ะ
ก็เหมือนกัน ค่ะ
แน่นอนว่าหลังจากนี้วางเป้าหมายเด็กทั้งสิบสองคนยังไงบ้างคะแม่น็อต
เป้าหมายแล้วฮะคือการต่อยอดของแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันเรายอมรับว่าเด็กของเรามีความสามารถถนัดที่แตกต่างกันนะฮะเราก็ต้องดูมาว่าคนนี้เหมาะกับละครซีรีส์ไหมเพราะวันนี้มีผู้จัดซีรีส์มีอะไรเงี้ยมามามาช็อปเด็กของเราเต็มเหมือนกัน
อืม ใช่
คนนี้เหมาะจะทำ YouTube คนนี้เหมาะที่จะเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรเงี้ยเราต้องดูกันใช่
ก็ต้องดู ต้องดูศักยภาพว่าแต่ละคนเหมาะกับอะไร
อืม
ค่ะอย่างอย่างเปิ้ลมีมองใครไปแบบดึงมาร่วมงานกับเปิ้ลด้วยไหมคะ
ค่ะ <laughs> ก็มองมองไว้นะคะ อย่างที่แม่น็อตบอกนั่นแหละ ก็คนแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะเก่งไม่เหมือนกัน
อืม
คนนี้ก็อาจจะเก่งในอีกด้านหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องมองว่าใครเก่งในด้านไหนก็ หยิบยกมาไว้ตรงไหนดีกว่าก็
ใช่ใช่
ค่ะ
ดูดูไว้อยู่ค่ะ
ค่ะพี่มิลินฝากเวทีดีๆแบบนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอยังไงก็ขอฝากเวที มิสเตอร์ Night Diamond นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกของเรานะคะ
ใช่
อืม
แต่ไม่ใช่ปีสุดท้ายแน่นอน
นี่
รอดูปีหน้านะคะ
นี่
นี
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
่
ค่ะขอฝากไว้ด้วยค่ะ
แม่น้องฝากหน่อยแล้วกันค่ะ
ก็ฝากแล้วกันนะครับว่าเวทีนี้นะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น็อตกับพี่มิลินตั้งใจทำกันมากและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องขอขอบคุณนะคณะกรรมการที่เป็นพวกลูกสาวเราอย่างน้องเมเปิ้ล
อืม
แตงโมภัทริดาแตงอาโมมีนาและพี่พี่โอ
โมมีนา
สตาร์ฮันเตอร์ทุกทุกทุกคนนะที่มามาช่วยกันตรงนี้กับเวทีเรานะฮะแล้วเราสัญญาว่า
ทุกคนเลยเยอะเลยวันนี้
เราจะทำให้ดีที่สุดมันไม่ใช่จบแค่ปีนี้และปีต่อไปเราจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สมุดอ่าสมมุติว่าสมมุติ <laughs> วันนี้นะฮะ ถ้างานเนี่ยเราทำผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะพวกเราตั้งใจกันที่สุดแล้วครับ
พี่ๆด้วย ตั้งใจมากค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ